สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่กำนันปลาพยากรณ์อากาศครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ใครอยู่จังหวัดไหน สภาพอากาศแบบไหน คอมเมนต์คุยกันได้ครับสำหรับวันนี้นะครับ พยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ 5 พฤษภาคม ถึงวันศุกร์ 6 พฤษภาคมนี้ครับ ก็ขอให้ประชาชนนะครับ พี่น้องบริเวณภาคใต้นะครับ ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ซึ่งมีแนวโน้มนะครับที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนเกษตรกรนะครับ เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรครับสำหรับชาวเรือนะครับ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองหนักครับ เรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับ เริ่มตั้งแต่ภาคเหนือ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน มีฝนเล็กน้อยในบางแห่งครับ ส่วนมากทางตอนบนของภาคครับ ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสครับ ต่อมานะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมฆเป็นส่วนมาก ฝนตกเล็กน้อยในบางแห่ง ส่วนมากตอนล่างของภาคครับ อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ 18-23 องศา สูงสุด 29-34 องศาเซลเซียสครับ ในส่วนของภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสครับ เรามาดูที่กทม และปริมณฑลครับ ซึ่งมีเมฆเป็นส่วนมาก ฝนตกเล็กน้อยในบางแห่ง ต่ำสุดนะครับ 23 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-32 องศาเซลเซียสครับ ในภาคตะวันออกนะครับ มีฝน 10% ของพื้นที่ในจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสครับ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสครับ ซึ่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ในส่วนของสุราษฎร์ธานีคลื่นสูง 1-2 เมตรครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ฝนฟ้าคะนอง 70 ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง ระยอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ซึ่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตรครับ และอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสครับ อย่างไรก็ตาม อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ